สวัสดีครับผม ก็ต้องขอสวัสดีสำหรับมิตรรัก FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้เองนะครับ เรามีรถไถคูโบต้า M9000 นะครับ ตัวนี้เป็น M9000 Turbo นะครับเป็นตัวเทอร์โบ 90 แรงม้านะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์เทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ 4 สูบ เทอร์โบอินเตอร์นะครับ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อขนาด 90 แรงม้าครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์ torque นะครับผม มาพร้อมกับเกียร์ torque อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ torque นะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับผม เครื่องยนต์4สูบครับ นิ่มๆเลยตัวนี้ สภาพสวยเดิมครับ พร้อมใช้งานครับ มาพร้อมกับด้านหน้ากับผานหลังผานหลังเป็นผานพวนนะครับ four wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับ2เพลานะครับ วันนี้มาปรับที่ครับ มาปรับที่นะครับ ผานหลังโอ้โหไถเข้าดีมากครับหญ้ารกๆไถเข้าสบายเลย วันนี้มาปรับที่ให้ เรียบๆครับ สนใจยังไงติดต่อสอบถามได้ครับผม มาในราคาย่อมเยาครับ ราคาเพียง 330,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรครับ ดูรถตัวจริงได้ที่หน้าร้าน TS Tractor การเกษตรยนต์นะครับ ร้านตั้งอยู่หมู่บ้านหนองไฮครับตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับ ห่างตัวอำเภอประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับผม ตัวนี้เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ส่งฟรี 300 โลนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ เช็คระบบไฟหน้าไฟท้ายให้ครบนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะครับผม สำหรับ FC หรือว่าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ 0803839789 นะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 0840483799 ครับ ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ บริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับ บริษัทตีมีตังแท็กเตอร์จำกัดนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผม ตอนนี้ก็ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรับตีเทิร์นนะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใด อยากได้รถใหญ่ๆนะครับ มีรถเล็กอยากได้รถใหญ่ โทรมาคุยกันครับ ผานไถเขาดีมากครับ ผานหลังตัวนี้เป็นน่าจะเป็นของ CMT นะครับ รถสภาพสวยเดิมครับสวยเดิม นะครับท้ายแห้งๆเลย นะครับ ภาพสวยๆ คานหน้าเนี่ยแน่นๆเลยครับตัวนี้ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ โอ้โหอันนี้หญ้ารกๆเลยตอนนี้เราก็มาปรับพื้นที่ให้กับทางลูกค้านะครับ วันนี้รับเหมาปรับพื้นที่นะครับ พื้นที่ประมาณ ไร่กว่าๆครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับผมสนใจยังไงโทรมาครับ 0803839789 นะครับทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับบริษัท TS แทรกเตอร์การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับ มาดูการดันครับนี้ ไถแล้วก็ดันปรับให้ เสมอนะครับดันปรับให้เรียบนะครับ เจ้าของจะใช้พื้นที่ครับ ดูการทำงานไปยาวๆไปครับ ไม่ได้เร่งเครื่องเยอะครับไปเบาๆไปเลย วันนี้ก็มาปรับที่อยู่แถวๆอยู่แถวร้านครับ สนใจไงโทรมาครับ 0803839789 ครับคูโบต้า M9000 นะครับ ตัวนี้เป็น turbo inter cooler นะครับผม สนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับ รับซื้อขายรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับผม มาทดสอบระบบที่หน้าร้านได้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาและตลอดไปครับ จากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ